ก็นับว่าเป็นความร่วมมือที่ดีนะคะ ระหว่างทางด้าน EVLOMO เริ่มต้นของ OR กับทางด้าน EVLOMO เนี่ยก็เกิดจากการที่ OR เนี่ยต้องการที่เครื่องชาร์จนะคะ เพื่อที่จะมาให้บริการทางด้านผู้คนที่ใช้รถ อี วี ภายในปี สองพันสามสิบ หรืออีก แปด ปีเนี่ยค่ะ เราตั้งเป้าว่าสำหรับ พี ที ที Station Plus เนี่ยค่ะ เราจะมีที่ติด อี วี เจ็ดพัน แห่ง
We could rush into a table, we could take it slow. Got me in a trance, you're just putting on a show. Tell me what you wanna do, just tell me how it goes. Tell me how it goes.
เริ่มต้นของ OR กับทางด้าน EVLOMO เนี่ยก็เกิดจากการที่ OR เนี่ยต้องการที่เครื่องชาร์จนะคะ เพื่อที่จะมาให้บริการทางด้านผู้คนที่ใช้รถ อี วี ทั้งใน พี ที ที Station และก็นอก พี ที ที Station ทางเราได้ติดทางด้านของ อี วี Charger ของ EVLOMO เนี่ยค่ะ ในปัจจุบันน่ะอยู่ประมาณสัก หกสิบ แห่ง โดยที่ทั้งหมดของ OR ปัจจุบันถ้าหากว่าให้บริการเรื่องของ อี วี Charger เนี่ยเราใช้ว่า EV Station Plus นะคะ มีให้บริการทั้งที่ติด charger ในสถานีบริการ พี ที ที Station และก็นอกสถานีบริการ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้ามหาวิทยาลัย หรือว่าสถานที่ทำงาน โดยที่ทางเราเนี่ยนอกเหนือจากการติด อี วี Charger แล้วอะเรายังมีแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อความสะดวกของผู้คน แอปพลิเคชันของเราก็ใช้ชื่อเช่นเดียวกันนะคะว่า EV Station Plus เพื่อที่จะทำให้คนที่ใช้รถ อี วี สามารถดูได้ว่าอีกระยะทางอีกเท่าไหร่ ที่จะมีที่ชาร์จของทางด้าน พี ที ที Station Plus นะคะ แล้วก็เป็นคิวที่เท่าไหร่ โดยที่เมื่อเราติดทางด้านของ อี วี Charger ของ EVLOMO แล้วเนี่ย ก็พบว่าประสิทธิภาพดีมากค่ะ มีการพัฒนาสูงสุดเลยนะคะ ในปัจจุบันกำลังวัตต์ในการให้บริการก็เร็ว ใช้เวลาแค่เพียง ยี่สิบ นาทีก็สามารถที่จะชาร์จเครื่องทางด้านเครื่องชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็นับว่าเป็นความร่วมมือที่ดีนะคะ ระหว่างทางด้าน EVLOMO ซึ่งมีประสิทธิภาพของการเครื่องชาร์จที่สูงสุด ปัจจุบันมีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ และก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ แล้วก็สถานที่ของทางด้าน พี ที ที Station ก็สะดวก จึงถือว่าเป็นความร่วมมือของคู่ที่จะทำให้เกิดทางด้านของ อี วี Ecosystem ในประเทศไทยได้อย่างดีเลยค่ะ
We could rush into a table, we could take it slow. Got me in a trance.
ณตอนนี้ค่ะก็คือถ้าทางด้านของ OR ปัจจุบันเราติดอยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แห่งนะคะ แล้วก็ในสิ้นปีเป้าหมายเราเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ แห่ง โซนที่เน้นก็จะเป็นทั้งในกรุงเทพปริมณฑล แล้วก็เส้นทางการเดินทางออกต่างจังหวัดในทั้งหมดเลยทั้งขึ้นเหนือนะคะ หรือว่าไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ลงใต้ แต่จุดที่เน้นเป็นสำคัญก็คือแถวแถว อี อี ซี ไม่ว่าจะเป็นเส้นเชื่อมต่อระหว่างระยองนะคะชลบุรี ฉะเชิงเทราแล้วเรากำลังจะมาที่สมุทรปราการ พื้นที่เหล่านี้เป็นความร่วมมือระหว่าง โอ อาร์ กับ EVLOMO ดังนั้นก็จะพบว่าบรรยากาศของการที่เป็นทางด้านของ EEC ที่เราเน้นเรื่องของตัว High Technology เรื่องของสิ่งแวดล้อมที่สะอาดเนี่ยก็นับว่าสองบริษัทนี้นะคะก็คือเป็นตัวที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะกระตุ้นให้เกิดการที่มีเรื่องของ High Technology แล้วก็พลังงานสะอาด พื้นที่สิ่งแวดล้อมที่ดีก่อให้เกิดขึ้นใน EEC ค่ะ
Baby, we could take it slow. Got me in a trance, you're just putting on a show. Tell me what you wanna do, just tell me how it goes. Tell me how it goes.
โอ้เป้าหมายของเรามากกว่านั้นนะคะ ก็อย่างที่ว่าว่า หนึ่ง เราเน้นทั้งในและนอกสถานีบริการ พี ที Station และเราต้องการตอบโจทย์คนเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นคนเดินทาง หรือไม่ว่าคนที่อยู่ที่ออฟฟิศที่ทำงานนะคะ ตลอดจนที่บ้าน ดังนั้นในเป้าหมายบอกว่าสิ้นปีนี้เราไปถึง สี่ร้อยห้าสิบ แห่ง ภายในปี สองพันสามสิบ หรืออีก แปด ปีเนี่ยค่ะ เราตั้งเป้าว่าสำหรับ พี ที ที Station PluZ เนี่ยค่ะ เราจะมีที่ติด อี วี เจ็ดพัน แห่งและนอกเหนือจากการที่เป็นสถานที่ติดตั้ง อี วี Charger แล้วเนี่ย เรายังมีให้บริการซ่อมเบานะคะ กับรถที่รถ อี วี ด้วย เรามีศูนย์บริการของเราชื่อว่า Fit Auto ซึ่ง Fit Auto ในขณะนี้ได้มีการเรียนรู้นะคะ ร่วมกับค่ายรถยนต์ต่างๆ หลากหลายยี่ห้อ ที่จะทำเรื่องของการให้บริการการซ่อมรถ อี วี ดังนั้นก็เรียกว่าการเปลี่ยนถ่ายการใช้พลังงานของผู้คนเดินทางเนี่ยจะไร้รอยต่อหรือ seamless mobility เลย วันนี้อาจจะเป็นรถไอซ์และเริ่มที่จะขยับมาเป็นรถ อี วี เมื่อใช้บริการกับทางด้านของ EV Station PluZ เนี่ยของ โอ อาร์ แล้วเนี่ยรับรองได้ค่ะว่าผู้คนจะไม่รู้สึกถึงแรงเสียดทานของการเปลี่ยนถ่ายการใช้พลังงาน
Got me in a trance, you're just putting on a show. Tell me what you wanna do, just tell me how it goes. Tell me how it goes.
เราเปิดรับทุกช่องทางนะคะ หลากหลายรูปแบบ ทั้งในเรื่องแบบว่าถ้ามีโอกาสในการที่ขั้นตอนถึงการเข้าร่วมลงทุนกันได้ เป็นทางด้านของ เจ วี Company ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ โอ อาร์ ไปในทิศทางนี้อยู่นะคะ ใน Ecosystem ของทางด้าน อี วี เนี่ยค่ะ หรือการเป็นทางด้าน Supplier คู่ค้าเราก็เปิดรับนะคะ และทางนี้ก็คิดว่าด้วยในนามของบริษัทที่อยู่ในประเทศไทย เรื่องของการใช้รถ อี วี นะคะ คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญซึ่งมันจะทำให้ทางด้านของเอ่อเกิดการประหยัดเมื่อเทียบกับราคาน้ำมัน แล้วก็เกิดทางด้านของสิ่งแวดล้อมที่ดี ดังนั้นก็เรียกว่า โอ อาร์ คือโอกาส เราเปิดรับทั้งหมดทุกช่องทางค่ะ